โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน RAIDENFORCE นะครับ สาขาศรีนครินทร์นะฮะ วันนี้อย่างที่เห็นครับว่าเขาก็จะมีบูธกิจกรรมนะครับมาจัดเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมงานกัน โปรโมชั่นเพียบ ส่วนลดเพียบ รวมถึงของพรีเมียมทั้งหลายนะครับ เยอะมากป่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เลย หน้าร้านตัวนี้นะครับ เข้ามาสังเกตว่าจะอยู่ทางซ้ายมือทางก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกที่จะกลับทางศรีนครินทร์ไปทางซีคอนนะครับ ก็พยายามอย่าเผลอขึ้นสะพานขากลับแล้วกันนะครับ ให้ชิดซ้ายมาเรื่อยเราก็จะเห็นร้านเขาอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้าง แน่นหนานิดนึงเพราะว่าลูกค้าเพียบเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาจัดโปรโมชั่นกันนะ ป้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธแรกครับ เป็นบูธ IRC ไปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาจากบูธ IRC ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากทุกคนบ้างครับพี่บูธ
IRC
IRC
วันนี้ IRC คือทางร้านนี่ Raiden Force นะครับจัดโปรโมชั่นลดอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ส่วนลด 20%
มีส่วนลดค่ายางอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับส่วนลดค่ายาง
ครับผม ส่วน
นอกจากส่วนลดแล้ว
นอกจากส่วนลดแล้ว
ครับ
ยังมีโชคอีกหนึ่งชั้นก็คือรับของพรีเมียม
ครับผม อ๋อมีของพรีเมียมด้วย
ครับผมของพรีเมียมจากทาง IRC
ก็จะเป็น
จะมีเสื้อยืด
เสื้อยืด
กับหมวกตาข่าย อันนี้ก็คือ
อ๋อ ครับ
สินค้าที่เป็น ผลิตภัณฑ์ของ IRC ครับ
ครับ
ยาง
คือถ้าเปลี่ยนยางมาแล้วมารับได้เลยหรือว่าไงพี่
รถจักรยานยนต์ ครับผมถือบิลมารับได้เลย
ถือบิลมารับได้เลยเหรอไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอโอ้ยง่ายมากนะครับแล้วพวกสติกเกอร์กับผ้าพวกนี้ครับ
ครับผมครับ นอก อันนี้ก็คือ สามารถมากดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เพจของแฟนเพจ IRC
เป็นแฟนเพจของ IRC ครับผมก็สามารถ รับผ้าเช็ดรถ
อ๋อเป็นไมโครไฟเบอร์เนาะตัวนี้
ครับ ใช่ครับใช่
ไว้เช็ดรถดีเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็สติกเกอร์ของที่ระลึกครับแจกครับผม
แจกไหมนี้ แจกฟรีเลยเหรอโอ
ครับผม้
นะฮะ
ปากกาหรือว่าเป็นเจลครับผม
สติกเกอร์ตัวนี้แจกฟรีเลยนะของ IRC นะครับสีน้ำเงินสวยๆเลย
รับได้ไม่อั้นเลยนะครับ
เราได้ไม่อั้นด้วยนะครับเอาไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องในกลุ่มได้นะแวะมานะครับมารับสติกเกอร์มาแวะพูดคุยมาดูโปรโมชั่นของที่ร้านได้นะครับส่วนใครอยากมาเปลี่ยนยาง
ครับ ครับ
IRC ก็มีเสื้อกับหมวกนะครับสวยสวยแบบนี้ให้เลย
ครับผม
ถือบิลมารับได้เลยใช่ไหมพี่โอเคครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้ก็อยู่กันที่บูธ Liqui Moly เนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้ Liqui Moly มีโปรโมชั่นอะไรมาบ้างครับวันนี้
วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ
ครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly ค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ 15W50 นะคะ เป็นรุ่น Street ค่ะ วันนี้ลดทันที 50% ค่ะ
50% เลยเหรอ
ใช่เหลือลิตรละ 200 กว่าบาทเองค่ะ
โอ้ จากปกติประมาณ400กว่าบาท
ใช่ 450
เหลือแค่2 มันเหมาะกับรถรุ่นไหนครับอันนี้ 10W50
ตัวนี้ค่ะเหมาะกับรถทุกรุ่น แต่ว่าจะเน้นเป็นรถที่
การใช้งาน
ใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้แต่งเครื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถใช้ตัวนี้ได้
เป็นรถทั่วๆไปเนาะ ครับ
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะก็ยังมีเพิ่มเติมนะคะ
ครับผม
ใครที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในวันนี้ค่ะ เอา sales slip มาหานวลได้เลย
ครับ
นวลจะมีเกมให้เล่น
อ๋อมีเกมให้เล่นด้วยแจกอะไรบ้างเกมวันนี้แจกอะไรบ้าง
ใช่ เกมวงล้อมหาสนุกแค่หมุนมานะคะ ได้ค่ะว่า I love liquid moly นะคะ
ครับผม
ก็จะแจกค่ะเป็นเซตนี้เลย มีผ้า
อ๋อนี่เป็นเซตเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มีผ้านาโน พวงกุญแจลาย limited ค่ะ จาก Liqui Moly แล้วก็แถมฟรีค่ะ เป็นตัว shooter ค่ะ
shooter นี่เอาไว้ทำอะไรครับ
ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการเร่งประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ค่ะ
อ๋อใส่ในเครื่องยนต์ได้เลยเหรอ
ใช่ใส่ใน
ถังน้ำมันอ๋อน้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิง ใช่ค่ะ
ถังน้ำมันนั่นเองนะครับ
ซึ่งราคาปกติตรงนี้ที่ร้านขายอยู่ 195 บาท
อ๋อปกติ 195แต่มาเล่นเกมได้หมดเลยเหรอ
ใช่วัน ใช่ค่ะ ได้หมดเลย 3 ชิ้น
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งี
แจกให้ฟร นะคะ
นอกจากน้ำมันเครื่องจะลด 50% แล้ว
ใช่
มาเล่นเกมได้ด้วยแล้วก็มารับของรางวัลได้อีก
ค่ะ ใช่แล้ว
โอ้โห
ฟรีค่าบริการเปลี่ยนถ่ายด้วยนะคะ
อ๋อไม่ทิ้งค่าแรงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครมานะอย่างที่บอกครับตัวนี้สำหรับพี่ๆไรเดอร์เนาะ
ใช
พี่ๆไรเดอ่ร์ messenger วินมอไซค์นะครับ ลดราคา 50%
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นยางแน่นอนอะ Liqui Moly ก็ค่อนข้างเป็นน้ำมันเครื่องเกรดที่แบบดีขึ้นมาเป็นพรีเมียมดีขึ้นมา
เป็นพรีเมียม ใช่ค่ะสังเคราะห์แท้ 100%พรีเมียม แล้วก็ของเราอะค่ะ บรรจุที่เยอรมันทั้งหมด
Made in Germany นี่
ไม่มี ใช่ค่ะ ไม่มีเอามากรอกเองที่เมืองไทยนะคะ
ไม่มีกรอกเองหลังโรงงานไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีอันนี้ก็คือนำเข้ามาก็คือเป็นแกลลอนแบบนี้และสำหรับใครที่บอกว่ารถแต่งแรง
ครับ ครับ
นะคะ ก็แนะนำค่ะ เป็นตัวนี้เลยฉลากสีแดง
อ๋อมันมีตัว racing ด้วยเหรอ
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว racing ค่ะ
ราคายังไงครับตัวนี้
ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 850 บาทแต่ว่าเดี๋ยวราคาที่ร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่นสุดพิเศษอยู่
ครับ อ๋อมีโปรโมชั่นเพิ่มให้นะครับ
ใช่สามารถสอบถามที่ร้านเพิ่มเติมได้นะคะ
โอเค อันนี้เป็นสำหรับพวกสายซิ่งอย่างเรานะครับนี่เลยตัว racing
ใช่ออกทริป
ออกทริปใช้ความเร็วสูงเครื่องร้อนจัดๆนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เลย Liqui Moly นะครับ
ได้ <laughs> ใช่แล้ว ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้
ฝากด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านครับข้างในร้านก็ยังมีบูธอยู่นะอันนี้บูธนี้น่าสนใจมากเป็นยางยี่ห้อใหม่นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นไปดูกัน ครับสวัสดีครับ
เดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่บูธอะไรนะนี้อ่านว่าอะไรนะ
คอซ่า
คอซ่าเป็นยางแบรนด์ใหม่เนาะ
ใช่
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากทุกคนบ้างครับคอซ่าวันนี้
วันนี้นะคะเราไม่ได้มีโปรโมชั่นแต่ว่าเรามีในส่วนของแจกพรีเมียมให้แทนค่ะ
แจกฟรีให้เลยเหรอไม่ต้องมารอโปรโมชั่นเลย
ใช่แจกให้ฟรีๆเลยไม่ต้องรอโปรโมชั่นแค่เพียง
ทำไงบ้างวันนี้
ลูกค้าค่ะซื้อภายในงานนะคะแค่ยางคู่หนึ่ง
ครับ
คู่หนึ่งก็คือหน้าหลังนะคู่หนึ่งก็จะแจกให้เป็นตัวเสื้อกันฝนให้ฟรีๆเลยค่ะตัวนี้เลยใช่1,000ในมูลค่า1,490
ครับผม จริงเหรอ นี่คือเสื้อกันฝนเหรอ
บาทค่ะ
เฮ้ยสวยนะพูดถึงอะ
ใช่ให้ฟรีๆเลยภายในงาน3วันนี้นะถ้าลูกค้าใช่
แค่ซื้อยางได้เสื้อตัวละ 1,490 บาท
ใช่เลยแค่ซื้อยางแค่คู่เดียวเท่านั้น
โอ้โห เจ๋งแค่เอาใบเสร็จมาแลกได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ตัวนี้ค่ะแล้วก็ในภายในงานนะคะยังไม่หมดทางเรายังมีของแจกอีกค่ะก็จะเพียงแค่ลูกค้านะคะเดินมาถ่ายรูปกับหนูเนาะน้องกรีนใช่ถ่ายรูปแล้วก็กดไลค์เพจแล้วก็รบกวนอาจจะให้โพสต์
ครับผม ครับ อ๋อแค่มาถ่ายรูปไปเฉย ครับ
เฟซแล้วก็แฮชแท็กของเรานิดนึงนะคะก็จะให้ร่วมเล่นตัววงล้อค่ะก็หมุนเลยได้อะไรเรามีของพรีเมียมแจกอีกตั้งหลายชิ้นก็จะมีเป็นตัวเสื้อ
ครับผม ครับ
โปโลนะคะมี
อ๋อนี่เป็นเสื้อโปโลสีแดงเลย
สายห้อยคอใช่แล้วก็ยังมีของแจกอีกมากมายเลย
ครับ
ค่ะ
นะก็รางวัลก็ประมาณนี้อันนี้แค่กดไลค์กดแช่ร์เพจแล้วก็โพสต์ลงเปิดสาธารณะเนาะก็สามารถมารับ
ใช ใช่แค่นั้นเลย ใช่ค่ะ ใช่เราก็แจกให้ไปเลย
ลุ้นรับรางวัลได้เลย โอเค
ใช่ ไม่ยากไม่ยากค่ะ
เจ๋งมากชอบอันเนี้ย รู้สึกว่าช่วงนี้
สักครู่ไหมคะ
ฝนตกบ่อยมากอะรู้สึกอยากได้เสื้อกันฝนเลยอะ
ใช่ดีนะเนี่ยมีหมวกด้วยน่ารักเก๋ๆ
ทีนี้ ยางตัวเนี้ยรองรับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทไหนบ้าง
ตัวนี้ของเรานะคะเป็นตัวยางออกใหม่ก็เลยยังมีรองรับแค่เป็นขนาดเล็กถึงขนาดกลางเนาะ
ครับผม ขนาดเล็กก็ประมาณแบบ125 ซีซีขึ้นไป
ใช่ใช่
100 ซีซีขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงรถประเภทแบบ300 ซีซีถึง 400 ซีซีได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงครับพี่สำหรับพิกัดไซส์รถ
อาจจะข้อมูลแน่นนิดนึง
เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่ามา
นะครับของเราเนี่ย
ได้ได้
ข้อมูลเพิ่มเติม
เดินทางนี้เลย
ยาง ของผมเนี่ยจะมีอยู่2
ครับผม
product ครับเป็นตัว ขวามือนี้จะเป็น ยางสปอร์ต
อ๋อมีแบ่งเป็นประเภทสปอร์ตด้วย
ใช่ตัวนี้
ครับนี่สำหรับขอบ 17 สำหรับ R3 Ninja 400 ในพิกัด
ครับ ครับ
150 cc ถึง 400 cc
ครับ
แต่สำหรับตัวนี้เป็นยางกึ่ง
เป็นยางกึ่ง
ถ้าเพื่อนๆอาจจะเป็นอีกแนวหนึงก็เป็นเขาเรียกว่า Dual Purpose
ครับ
สำหรับสายลุย ยางสำหรับรีดน้ำขับขี่ในชีวิตประจำวัน
ครับ
แล้วก็เรื่องอายุ mileage จะต้องบอกว่าตัวนี้ดี ก็จะมีทั้งขอบ
อืม
13ขอบ 14 ขอบ
ครับ
17 สำหรับ
โอ้
19 ก็จะเป็นพวก Versys 300
ค่อนข้างรองรับเยอะเนาะหลายรุ่นเลย
ครับผมก็ NMAX ADV
ครับ
แล้วก็ ในพิกัดประมาณ
เอาว่า
นี่เลย
ยี่ห้อตลาดบ้านเราที่ขี่กันอยู่บน่ถนน
ถ้าใช
ครอบคลุมครับสำหรับ
ทั่วไปถ้าไม่ใช่รถเฉพาะรุ่นก็โอ้โหแทบจะครบเลยเนาะ
ใช่ครับสำหรับ 150 ถึง 400 cc เนี่ยเรา
ใช
ครับแทบจะครบเลย
จะครอบคลุมใช่
่ เนี่ยสำหรับสายลุยนะสำหรับสายลุย
แต่ สายลุย แต่ว่า
เพราะตอนนี้สายวิบากกำลังมาเนาะ
ใช่
ใช่ครับคนเข้าป่าเยอะครับช่วง
ตัวนี้
ครับช่วงนี้เข้าป่ากันนะค
นี้ครับพี่
<laughs> เข้าไป
รับไม่มีอะไรคิดอะไรไม่ออกก็เข้าป่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้สนใจตัวนี้นะครับ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นแนวสปอร์ต
สปอร์ตสวยมากเลยตัว่นี้เป็นขอบ 17ด้วย
ใช ตัวนี้ ใช่ตัวนี้เป็นแนวสปอร์ต
พวก R3 Ninja 400เนาะได้หมดเลยสปอร์ตพวกนี้นะครับ
อ่า
อ่ะก็ลองดูกันนะฮะฝากไว้สำหรับยางน้องใหม่นะครับของ
อ่า
Forza นะครับ Moto Thailand ก็ใครอยากเข้ามาดูตัวจริงนะฮะแวะมาที่ร้านได้ครับ
หมายถึงยาง
หมายถึงน้องก็หมายถึงยางหมายถึงยางใช่ครับ
<laughs> ได
แวะมาดูน้อง้ก็แวะมาดูยางก็ได้นะครับเพราะว่ามารับสินค้าพรีเมียมหรือว่าอยากเปลี่ยนยางอยู่แล้วลองมาดูยางน้องใหม่เจ้านี้ดูนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ของพรีเมียมกลับบ้านราคาสูงแบบนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ บ๊ายบาย
มีส่วนลดมอบให้นะคะสูงสุดถึง 50% ด้วยกัน พร้อมทั้งยังมีของพรีเมียมนะคะแจกให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะคะบอกเลยว่ามูลค่ารวมนะคะมากกว่า 100,000 บาท เย้ แล้วก็ต้องบอกเลยวันนี้นะคะแต่ละบูธนะคะแต่ละแบรนด์นะคะวันนี้เรามีถึง 3 บูธซัพพลายเออร์ด้วยกันค่ะนะคะมาแจกของรางวัลให้กับลูกค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาใช้บริการด้านในค่ะนะคะวันนี้โปรโมชั่นของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะยางวันนี้ลดกันถึง 30% ด้วยนะคะจำกัดเพียงแค่ 10 คันต่อวันเท่านั้น ใครที่อยากจะเปลี่ยนยางกันอยู่พอดีสนใจแบรนด์ไหนลายไหนกันอยู่ค่ะเช็คราคากันได้เลย มีส่วนลดให้และที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะเขามีบริการติดตั้งให้ฟรีกันอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับเนี่ยโปรโมชั่นนะคะกับทางน้ำมันเครื่องนะคะกับทาง Liqui Moly นั่นเองลดกันถึง 50% ด้วยกันนะคะสำหรับรถที่มีขนาด 100 ถึง 350 cc นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจำกัดเพียงแค่ 20 คันต่อวันเท่านั้นเองด้วยนะจ๊ะตอนนี้บอกเลยว่าฮิตมากนะคะคนเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเยอะมากต้องถามแล้วนะถามพี่ๆพนักงานภายในร้านแล้วนะคะว่าตอนนี้สิทธิ์ยังเหลือกันอยู่หรือเปล่านั่นเองเพราะวันนี้เริ่มต้นเพียงแค่วันแรกเท่านั้นด้วยสำหรับกิจกรรมครบรอบ 1 ปีของเรานั่นเองค่ะถัดมาเลยค่ะเนี่ยสำหรับหมวกกันน็อกค่ะเนี่ยใครที่อยากจะได้หมวกกันน็อกใหม่กันอ พอดีค่ะเรามีกันมากกว่า 100 ลายด้วยกันเยอะมากนะคะ มีด้านล่างแล้วก็มีด้านบนชั้น 2 ด้วยนะคะใครที่อยากจะได้หมวกกันน็อกกันอยู่พอดีนะคะ แนะนำเลยขึ้นไปชั้นบนค่ะไปเลือกดูกันได้นะคะระหว่างรอนะคะพี่ๆของเราเนี่ยทำรถให้กับลูกค้ากันอยู่นะคะก็เดินเข้าไปชมกันได้ชั้น 2 ของเราซึ่งวันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับนะคะหมวกกันน็อกนั่นเองค่ะลดกันสูงสุดถึง 50% เริ่มต้นเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญนะคะสำหรับวันนี้ใครที่รับโปรโมชั่นนะคะกับหมวกกันน็อกของเรานะคะจะมีนะคะรุ่นที่ร่วมโปรโมชั่นกันอยู่ด้วยนะคะฟรีไปเลยกับนะคะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหมวกกันน็อกนะคะแจกให้เพิ่มเติมกันอีกด้วยจ้า แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ด้านนี้เลยเรามาให้ดูของรางวัลเนี่ยที่หน้าบูธกับเราด้านนี้ก่อน ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะใน RAIDENFORCE ของเราวันนี้ค่ะ ของรางวัลที่โชว์อยู่ตรงนี้ไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวนะจ๊ะเอามาแจกนั่นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยหมวกแบบนี้มีแจกให้พวงกุญแจมีหลายแบรนด์มากมีเสื้อนะคะเสื้อโปโล มีร่มทั้งคันเล็กคันใหญ่ นะตอนนี้บอกเลยว่า ฝนตกกันอยู่พอดีใครไม่มีร่มมารอลุ้นกันได้ มีกระเป๋าใส่หมวกกันน็อกและก็มีหมวกกันน็อกแบบนี้แจกให้ด้วยรอบที่แล้วเราไลฟ์สดไปหนึ่งรอบนะคะตอนประมาณเที่ยงแจกไปแล้วด้วยเนี่ยสำหรับลูกค้าทางช่องทางออนไลน์ที่ชมการไลฟ์สดของเรานั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามีของรางวัลมาแจกให้เดี๋ยวมีเกมมาให้สำหรับลูกค้าเนี่ยได้ร่วมสนุกกันด้วยแต่ว่าอุบไว้ก่อนยังไม่บอกว่าเดี๋ยวเราจะเล่นอะไรมาเพราะว่าเราจะให้เตรียมตัวนะเราจะให้เตรียมตัวเดี๋ยวเรามีของรางวัลมาแจกให้แล้วก็ยังไม่บอกนะคะว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะแจกเป็นสินค้าตัวไหนนั่นเองค่ะนะแต่ว่าวันนี้นะคะอยากจะให้ทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศก่อนนะด้านในร้านของเราตรงนี้เลยนะคะกับงานครบรอบ1 ปีของเราด้วยซึ่งเรามีบูธซัพพลายเออร์เนี่ยที่มาร่วมโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยถึง3บูธด้วยกันด้านนี้เลยค่ะเนี่ยกับยางเนี่ยจากทางคอซ่าของเรานั่นเองอยู่กับสาวสวยด้านนี้นะจ๊ะ ถ้าอยากมาเจอคนสวยต้องทำไงคะ
ต้องมาที่งานนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเจอกันที่บูธ Corsa Moto Thailand ค่ะ
ว้าวสีแดงสวยมากเลยนะคะไม่ได้มองยางเลยค่ะมาใช้กันหน่อยละกันเนี่ยว่าหน้าบูธด้านนอกของเขาเนี่ยมีของรางวัลอะไรมาแจกกันบ้างคะ
ค่ะขอบคุณพี่ MC นะคะ วันนี้ค่ะ Liqui Moly ของเรานะคะนำผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องนะคะนำเข้าค่ะ จากประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะเป็นเกรดพรีเมียมแท้ค่ะ แล้วก็ไม่มีการกรอกเองหลังบ้านอย่างนี้ไม่มีนะ เรานำเข้ามานะคะเป็นล็อตเลยนะคะ จากประเทศเยอรมันค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นเกรดพรีเมียมที่นักแข่งนะคะเลือกใช้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ นะคะโปรโมชั่นค่ะสุดพิเศษเลยนะคะถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะสำหรับ Liqui Moly ในวันนี้นะคะลดทันที 50% ค่ะรวมไปถึงนะคะยังฟรีค่ะในส่วนของค่าแรงอีกด้วยนะคะในการเปลี่ยนถ่ายค่ะนอกเหนือจากนั้นค่ะคุณยังสามารถนำเอา sales slip นะคะในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของทาง Liqui Moly ของเราเนี่ยออกไปเล่นเกมนะคะที่บูธกิจกรรมจากทาง Liqui Moly ด้านนอกได้อีกด้วยนะคะซึ่งเป็นเกมวงล้อมหาสนุกนะคะเพียงแค่คุณหมุนวงล้อค่ะได้คำว่า I love Liqui Moly ค่ะรับฟรีไปเลยนะคะเป็น gift set แบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้านาโนนะคะแล้วก็พวงกุญแจค่ะลาย Limited Edition นะคะจากทาง Liqui Moly ค่ะแล้วก็แถมฟรีไปเลยนะคะเป็น shifter ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะเพิ่มประสิทธิภาพค่ะของเครื่องยนต์นะคะเทเข้าใส่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะคะ10 ลิตรค่ะต่อ 1 กระป๋องเท่านั้นเองนะคะซึ่งที่ร้านจัดจำหน่ายอยู่ 195 บาทวันนี้เรามาทำโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะใครที่สนอกสนใจเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเจอกันได้ค่ะที่บูธกิจกรรมของ Liqui Moly นั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันแล้วอย่าลืมค่ะสาวสวยรออยู่ด้านนอกอยู่นะคะไปหมุนวงล้อนะคะแล้วก็รับของรางวัลเพิ่มเติมกันได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่เปลี่ยนแล้วนะคะอย่าลืมค่ะนำใบเสร็จนะเข้าไปรับของพรีเมียมเพิ่มเติมที่หน้าบูธกันได้ด้วยนะคะเราจะมา เล่น เล่นเล่นเล่นอะไรน้อยๆด้านบนค่ะด้านบนระหว่างรอค่ะวันนี้หนูแจกเซ็ตกางเกงให้นะคะมูลค่า 2,000 บาทนะคะร่วมสนุกกันได้นะคะถ้าด้านบนมีนะคะวันนี้ขอคนที่มีเหรียญอะไรก็ได้ เหรียญอะไรก็ได้ค่ะเหรียญบาทเหรียญ2 บาทนะเหรียญ10เหรียญ5ได้หมดเลยที่มีพศ อะไรดีนะพศให้ลุ้นให้ลุ้นหน่อยพศอะไรดีคะเอาต่ำหรือเอาสูงดี ดูจากอายุคนที่มาแล้วนะคะหยอกหยอก ขำขำอะหยอกนะคะแซวเล่นอุ้ยดูดิแต่ละคนมาหน้าเด็กเด็กนี่หนูดูไม่ออกเลยนะเนี่ยอ่ะขอคนที่มีเหรียญอะไรก็ได้ค่ะพศเก่าที่สุดจ้ะพศเก่าที่สุดค่ะแจก1เซตค่ะเราจะมีเป็นเซตกางเกงแจกให้มูลค่า 2,000 บาทนะรางวัลที่2ค่ะมีเสื้อยืดแจกให้และรางวัลที่3นะคะมีหมวกแจกให้2517น้อยที่สุดขอเลขอื่นหน่อยตอนนี้ใครมีเลขอะไรพี่มีเลขอะไรหนูขอหนึ่งมีเลขอะไรบ้างคะ17เหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย17เซตกางเกงนะคะมูลค่า 2,000 บาท2ท่านนี้จ้ามาเลยค่ะคุณพี่จ๋านี่ค่ะสีนี้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ไหนใส่หน่อยใส่หน่อยโชว์ความหล่อหน่อยอุ้ยใส่แล้วหล่อขึ้นเลยเนี่ยคิดว่าแจ็คสันหวังมาหรือเปล่าเนี่ยถ่ายรูปหน่อยนะคะ1 2 3 เห็นไหมแจกง่ายๆมูลค่า2,000 บาท แค่วันนี้คุณเข้ามาใช้บริการใน RAIDENFORCE ของเรานะคะแล้วก็แต่ละรอบค่ะเดี๋ยวเราจะมีการโทรประชาสัมพันธ์นะคะแนะนำแต่ละบูธที่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นกันด้วยนะคะแล้วก็กิจกรรมเนี่ยแล้วก็วันนี้ของรางวัลแจกกันเยอะมาก